เทคโนโลยีแห่งอนาคต ความลงตัวของดีไซน์เพื่อการใช้งาน สู่ความสมบูรณ์แบบแห่งวิทยาการของครีมบำรุงเพื่อผิวพรรณ ageLOC Me ฉีกกฎการบำรุงผิวสู่ประสบการณ์แห่งอนาคต การันตีความเหนือชั้นด้วยสิทธิบัตรมากถึง 27 รายการ และเงินลงทุนกว่า 1,300 ล้านบาท ล้ำด้วยสิทธิบัตรและรางวัลการันตีที่โลกตะลึง ผสมผสานสูตรครีมบำรุงที่ดีที่สุดด้วยส่วนผสมที่พิเศษที่สุดที่ครีมบำรุงผิวทั่วไปให้ไม่ได้ ส่งผ่านครีมบำรุงด้วยเทคโนโลยี ไมโครเลเยอริ่งเพื่อเข้าสู่กระบวนการผสมเซรั่มในขณะใช้ เครื่อง ageLOC Me จะผสมสูตรครีมผ่านไมโครเลเยอร์กว่า 40 ชั้น กลไกนี้จะผสมส่วนประกอบพร้อมเก็บคุณค่าของสารสำคัญ พร้อมระบบจ่ายแบบสูญญากาศที่กำหนดปริมาณอย่างแม่นยำทุกครั้งที่ใช้ เทคโนโลยีสิทธิบัตรไมโครเลเยอริ่งจะส่งประสิทธิภาพให้ครีมซึมลงสู่ผิว และซึมลึกได้ดีกว่าถึง 3 เท่าเมื่อเทียบกับครีมทั่วไป ageLOC Me ผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงผิวที่ดีที่สุดของวงการ เพื่อตอบโจทย์ชีวิตคุณ ให้คุณได้เผยผิวสวยที่สุดในแบบของคุณ